สวัสดีเจ้า แม่ Pancake Na koycome รองอันดับหนึ่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้า นางสาวเชียงใหม่ที่อยู่ในดวงใจคุณแม่ Pancake นั่นก็คือคุณแม่บัวแก้วอินสุวรรณเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง สมัยนั้นใช้ชื่อว่านางงามเชียงใหม่ คุณแม่บัวแก้วเป็นนางงามคนแรกที่มีมงกุฎประจำตำแหน่งค่ะ และคุณแม่ยังได้ร่วมปรากฏตัวในงานฉลอง แปด ทศวรรษนางสาวเชียงใหม่ หรือว่า แปดสิบ ปีนางสาวเชียงใหม่ด้วยนะคะ ปีนี้นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจจัดเป็นปีที่หกแล้วนะคะ เราจะมาร่วมค้นหานางสาวเชียงใหม่ในดวงใจคนที่หก พร้อมมงกุฎนกยูงอันทรงเกียรติและสายสะพายอันทรงคุณค่า เราบอกได้เลยว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะซื้อบัตรซื้อตั๋วเพื่อร่วมการกุศลค่ะ เพราะว่าการจำหน่ายบัตรเราทำการกุศลนะคะ และเรามาร่วมสนุกกันวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ หรือสามารถรับชมได้การถ่ายทอดสดผ่านเพจนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจค่ะ Pancake ประทับใจมากเวทีอันทรงเกียรตินี้ค่ะ และประทับใจทุกครั้งที่ใส่สายสะพายออกทุกๆงาน ถือว่าเป็นเวทีอันศักดิ์สิทธิ์และทรงเกียรติที่ทำให้เราได้เป็นนางงามสมดั่งใจ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดอายุ เพียงแค่คุณมีนางสาวเชียงใหม่อยู่ในดวงใจ คุณก็จะเป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจที่ทรงคุณค่ามาพร้อมกันนะคะ สิบสาม มีนาคมนี้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ